พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ PUBG Blindspot เกมนี้เป็นเกมแนว Tactical Shooter มุมมองจากด้านบนจากจักรวาลเดียวกันกับเกม พับจี นั่นเองครับ และในเกมนี้จะมีตัวละครให้เราเลือกใช้งาน สิบ คนด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะพกปืนมาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็พวก skill เสริมต่างๆ พวกระบงระเบิดก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับโหมดการเล่นเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง โหมดหลักๆ ก็คือ Standard Match นะครับ อันนี้อารมณ์ประมาณแนว Rainbow Six เลยครับ ก็คือจะแบ่งเป็นฝ่ายป้องกันกับฝ่ายโจมตีนะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งคือ Team Deathmatch นะครับ อันนี้ก็แบ่งฝ่ายยิงกันอย่างเดียวครับ ฝ่ายไหนทำ สามสิบ kill ได้ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนคนที่อยากเล่นกับเพื่อนก็สร้างห้องขึ้นมาเองก็ได้ครับ หรือว่าดูด้านขวาบนจะมีคำสั่ง play with friend เห็นไหมครับ อ่านั่นแหละ เราก็สามารถชวนเพื่อนที่อยู่ในระบบ Steam เข้ามาเล่นได้เลยนั่นเองครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Steam ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็สามารถ search ชื่อเพื่อนในเกมนี้ได้เหมือนกัน และโหมดสุดท้ายก็คือโหมดฝึกยิงนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็อาจจะมาลองปืนหรือว่าลอง skill ของตัวละครกันก่อนก็ได้เนาะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราไปดูของจริงเลยกันละกันครับ เดี๋ยวจะเล่นแบบ Standard Match ให้ดูก่อนกันละกัน เริ่มต้นรอบแรกผมได้เป็นฝ่ายป้องกันนะครับ เลือกใครดีเนี่ย อืม ผมเลือกน้องคนนี้ก็แล้วกัน เนื่องจากว่าผมค่อนข้างชอบปืน เอ็ม สองสี่เก้า แล้วก็มี motion detector ด้วยนะครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ แล้วก็มีการวางรั้วด้วยเนาะ งั้นก็เลือกน้องคนนี้นี่แหละ เอาล่ะ เริ่มกระบวนการป้องกันได้นะครับผม ดูซิว่าศัตรูจะมาจากทางไหนครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ อันตรายนะ มาอย่างนี้อันตราย ต้องหามุมยิงก่อน ไม่รู้ว่าจะมาจากทางไหนปาระเบิด เป็นระเบิด motion ครับ เช็คได้ ศัตรูไม่น่ามาจากทางนี้ แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะรอเราประมาท เสียงติ้งติ้งติ้งตลอดเลย ใครมันปิงวะ พวกเราตายตรงนู้นเนาะ นี่คือข้อดีของการลากเมาส์ยาวๆ ไปดูได้ไง ใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นั่นน่ะนั่นน่ะเจอตรงนู้น แต่เราก็ต้องระวังนะ ถ้าเกิดเรายืนเมื่อไหร่นี่รู้เรื่องเลยครับ ไม่น่ามาทางนี้ แล้วผมจะไปทางนี้ได้ป่ะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ยังเงียบกริบกันอยู่ โอ้ยิงรู้แล้ว ดูแล้วแล้วใจเย็นใจเย็น เฮ้ยด้านหลัง ตายยังวะ อยู่ด้านหลังผมเมื่อกี้เลยน่ะ นี่ก็เคาะจังเลย ไม่ได้ดูแถวตัวเองเลยครับ ดูแบบมองไกลๆอย่างเดียวเลย ได้แล้วหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง โอเคได้สอง ได้สองเลย เพราะว่าปืนผมยิงได้นานมากมันเป็น เอ็ม สองสี่เก้า เนาะ โอเค เหลือคนหนึ่ง เกมนี้คือแบบต้องชิงไหวชิงพริบจริงๆอ่ะมันจะรีบเล่นไม่ได้เนาะใครเคยเล่น Rainbow Six น่าจะรู้สภาพเนาะมันจะแบบรีบเล่นไม่ได้อ่ะมันต้องแบบดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอ้ย ตกใจดีนะเพื่อนเราอยู่ไม่งั้นผมร่วงไปแล้วเพราะว่าผมดูแต่ที่ไกลๆครับไม่ได้ดูตรงนี้ โอเคอ่ะรอบนี้เปลี่ยนเป็นฝ่ายโจมตีครับก็ยังคงเลือกเหมือนเดิมอยู่เนาะส่วนอุปกรณ์เนี่ยมันจะไม่มีพวก barricade แล้วเนาะเนื่องจากว่าเรากลายเป็นฝ่ายโจมตีแล้ว ทีนี้ฝ่ายโจมตีเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะไปทางไหนกันครับผมคิดว่าไม่น่าจะดีนะถ้าเกิดว่าไปทางเดียวกันหมดอ่ะอาจจะต้องแยกๆกันไปบ้างอะไรบ้างนะครับผมโอเคเริ่มต้นการบุกได้ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดู ไปทางนู้นก็เหรอได้ ต้องระวังหลังเลยนะผมเคยเจอนะพวกออกมายิงอ่ะพวกฝ่ายป้องกันอ่ะ เฮ้ย แอบดูไกลๆก่อนเหมือนเจอไอ้นี่นะครับ เจอคนวางวางไอ้ลวดหนามไว้ตรงนู้น ไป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  จังหวะนี้ก็ก้มเลยครับ ค่อยๆคืบคลานไป เล็งไกลๆเล็งไกลๆเจออุ้ยเป็นกรรม มันยิงโดนกันเองนะเกมเนี้ยระวังผมยิงเพื่อนตายปะเนี่ย ผมกลัวยิงเพื่อนตายปะเฮ้ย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 ยิง ยิงดิเออ ผมกลัวยิงเพื่อนตายไม่กล้ายิง ปาระเบิดดีกว่าวะ ไป เอาดิตายปะน่ะ เพื่อนเราน่าจะมาตุ๋ยแล้วนะ รู้แล้วใจเย็นปิงกันอยู่นั่นแหละ โอเคเรียบร้อย เพื่อนก็ปิงอยู่นั่นแหละถ้าเชื่อเพื่อนนะผมว่าผมตายเอง <laughs> ซึ่งรอบนี้ผมได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะเออก็ถือว่าเล่นดีเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดู gameplay ของทีม Deathmatch กันบ้างดีกว่า เรียบร้อยเรียบร้อย มาละมาละมาละ โอ้โหเยอะว่ะแต่ผมได้ double kill นะแสดงว่าตายคู่ครับ เยี่ยม ตาย เรียบร้อยผมเห็นเงาโอ้โอ้ เยี่ยมจังหวะนี้เยี่ยมเลย ไปหายาก่อนดีกว่า ยาอยู่ที่ฐาน จะตายแล้วขอยาหน่อยจ้า ไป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  ผมยิงระเบิดเฮ้ยเฮ้ย ยิงระเบิดไปก่อนอุ้ยมาสองฝั่งเลย ผมจะตายอ้ายนิดเดียวเองเอ้ยพี่ทำอะไรอยู่เบอร์สาม เบอร์สามพี่ทำอะไรอยู่ เบอร์สามเหมือนปล่อยจอยไปแล้วเวรกรรม อืมฝั่งนี้เพียบเลย เยี่ยมครับผมได้สองศพ แต่ผมก็จะตายว่ะเก็บก่อน เก็บยาก่อนเก็บยาก่อนโหเบอร์สามปล่อยจอยเฉยเลยอะ เศร้าเลยกว่าจะหาห้องเล่นได้แต่ละทีมาปล่อยจอยเฉยปาระเบิดพิษไปเหมือนเดิม ตอดตอดหน่อยตอดตอดหน่อย โอเคเบอร์สามก็จะมาแม่ หามุมก่อน นู่นนู่นเขายิงกันนู้น โอเคเยี่ยม บูอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่คนละฝั่งเลยครับ มาเด้มาเด้ เออเออ เฮ้ยรอบนี้พวกเราเล่นดีมากเลยอะ มีอีกไหม อุ้ยอุ้ยทางนี้ทางนี้ เพื่อนตายแล้ว ยิงเร็ว โอ้สองตัวเรียบร้อย สามสิบต่อสิบห้าจ้าเล่นดีเหมือนกันนะรอบนี้โอ้ผมทำ damage ได้เยอะที่สุดของทีมครับแต่น่าเสียดายรอบนี้ไม่ได้ เอ็ม วี พี โอเคทีนี้เรามาดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับก็ในหน้าหลักเนี่ยจะมีโปรไฟล์อยู่ด้วยครับอันนี้ก็คือเอาไว้ดูสถิติการเล่นของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีระบบ progression ด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีของรางวัลอะไรนะเขาแค่บอกเฉยๆว่าเราเล่นตัวไหนเยอะเท่านั้นเองครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็จะอยู่ที่ settings นะครับผมก็อันแรกมาจะเป็นวิดีโอนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีเรื่องของความละเอียดของหน้าจอหรืออะไรนะมีแค่ standard กับ performance performance นี่ก็คือเหมือนกับลดกราฟิกลงแล้วก็จะทำให้ตัวของการเล่นมันลื่นไหลมากขึ้นนั่นเองสำหรับเครื่องที่ไม่ไหวเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของการปรับเสียงนะครับปรับ gameplay นะครับซึ่งอันนี้มีให้ปรับภาษาด้วยแต่ผมลองหาดูแล้วไม่มีภาษาไทยนะครับผมส่วน control เนี่ยจะมีเรื่องของการหันหน้าจอด้วยนะครับว่าอยากจะหันเร็วแค่ไหนนู่นนั่นนี่นะครับส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่แล้วยกเว้นคีย์บอร์ดอะเนาะเผื่อใครจำไม่ได้ว่าปุ่มไหนทำอะไรก็คือมาปรับมาเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยนั่นเองครับงั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับไว้เปิดจริงหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เจอกันได้ใหม่กับ PUBG Blindspot ครับ